เชื่อไหมว่าถ้าคนไม่ตั้งใจทำอะไรจริงๆอ่ะมันไม่ได้แบบจะมีคนรู้จักหรือว่าอะไรพวกนี้ได้หรอกทุกอย่างมันต้องต้องตั้งใจทำด้วยใจล้วนๆ สวัสดี
ผู้ชายคนนี้คือใคร และนี่ก็คือคำถามที่หลายคนสงสัย เมื่อได้เห็นดาราอินฟลูเอนเซอร์และผู้คนอีกมากมาย ใส่เสื้อยืดที่มีรูปถ่ายติดบัตรของผู้ชายคนหนึ่งอยู่ และผู้ชายคนนี้ก็คือดีเจอ๋องแอ๋งนักร้องนำวงดนตรีวงหนึ่ง ซึ่งบอกเลยว่าคุณจะไม่เคยเจอเรื่องราวแบบนี้จากใคร จนป๋าเต็ดเรียกว่าเขาเป็นขบถแห่งวงการดนตรี วงดนตรีที่ถูกป๋าเต็ดเลือกไปขึ้นบิ๊กเมาน์เทนด้วยความที่สะดุดใจกับชื่อวงไปส่งกูบขสดู โดยที่ป๋าเต็ดไม่เคยฟังเพลงเลยด้วยซ้ำแค่รู้สึกว่าถ้าวงดนตรีกล้าตั้งชื่อแบบนี้ ต้องมีอะไรดีพอที่จะมาขึ้นเวทีหน้าใหม่ในบิ๊กเมาน์เทนได้แน่นอน นี่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นวงที่ดังตั้งแต่ฟังชื่อวงกันเลยทีเดียว ไม่ใช่แค่วงเท่านั้นที่แปลกแหวกแนว แต่ชื่อเพลงและ character วงก็ไม่ธรรมดา เช่นเพลงมาลาอยากขับรถจิ๊บมีโตขึ้นสี่มิลพ่อผมเป็นสุลต่าน ซึ่งกลายเป็นแรงบันดาลใจให้วงนี้ แจกเงินที่ได้จากการเล่นดนตรีให้กับแฟนๆที่มาฟัง โดยมีสโลแกนตามหลังว่าไปส่งกูบกสดู วงร็อกหน้าใหม่ที่มีฐานะร่ำรวย เป็นนักร้องนำวงดนตรีทำไมชื่อต้องขึ้นต้นด้วยดีเจ ดีเจอองแองตั้งให้กับตัวเอง โดยให้เหตุผลว่าอยากมีตำแหน่งในวงการบันเทิง เหมือนดีเจเชาเชาดีเจมดดำ แต่หลายคนไปเข้าใจผิดว่าเป็นดีเจเปิดแผ่นตามผับ ซึ่งเขาก็เลยตามเลยไปดีเจอ๋องแองเชื่อว่าความมั่นใจมาก่อนความสามารถ เขาไม่ได้รักดนตรี ไม่ได้เสียงดี หลายครั้งมีคนบอกว่าร้องแล้วเสียงเพี้ยนด้วยซ้ำ แต่เขามีความสุขกับการได้ perform บนเวที และมีคนดูชอบ ดังนั้นถ้าเวลาไม่ดี เวทีไม่ชอบ คนดูน้อย เขาเลือกที่จะไม่เล่น เขามั่นใจว่าวงดนตรีของเขาไม่มีใครเทียบได้ ซึ่งในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าวงอื่นสู้เขาไม่ได้ แต่หมายถึงไม่ควรมีใครนำแต่ละวงมาเทียบกัน แต่ละวงย่อมมีจุดเด่น จุดขายของตัวเอง กฎในการขึ้นเวทีที่ดีเจอ๋องแองได้ตั้งไว้ก็คือ เขาจะไม่พูดคำหยาบจนเกินไป ไม่ลามก ไม่ออกความเห็นเกี่ยวกับการเมือง ศาสนา สถาบัน เพราะเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน ไม่ว่าจะพูดอะไรออกไป ก็จะมีคนชอบ คนเกลียด ดังนั้นเขาจะไม่ทำอะไรที่ทำร้ายฐานแฟนเพลง ที่มาของเสื้อยืดรูปหน้าตัวเองนั้น ก็มีที่มาที่แสนเรียบง่าย เหตุเกิดจากดีเจอ๋องแองโพสต์รูปหน้าตัวเองลงใน Facebook แล้วพี่บอมเอารูปนั้นไปสกรีนลงเสื้อ เพื่อให้ดีเจอ๋องแองใส่ขึ้นเวทีคอนเสิร์ต แล้วมีคอนเสิร์ตหนึ่งมีแฟนเพลงขึ้นมาบนเวทีถอดเสื้อเข้าไปแล้วยัดเงินมาให้เป็นค่าเสื้อ พอไม่มีเสื้อใส่ดีเจอ๋องแองก็เลยขอให้พี่บอมทำเสื้อให้อีกรอบ แต่ไหนๆก็ทำแล้วก็เลยทำสี่สิบตัวไปเลยละกัน แล้วตอนไปออกคอนเสิร์ตก็ฝากน้องขายเสื้อหน้างาน ผลปรากฏว่าไม่กี่นาทีเสื้อ สี่สิบ ตัวขายหมดเกลี้ยง จึงมีการสั่งทำเพิ่มเป็น ห้าร้อย ตัวก็หมดอีก จนนำมาขายออนไลน์ไปได้กว่า หนึ่งหมื่น ตัว อาจจะมีนักร้องที่มีเพลงร้อยล้านวิวแต่ไม่มีคนรู้จักหน้าแต่วันนี้ดีเจอ๋องแอ๋งคือนักร้องที่มีคนเห็นหน้าเป็นร้อยล้านวิวโดยหลายคนไม่รู้จักเพลงที่เขาร้องเลยด้วยซ้ำและวันนี้ M.I.B จะพาทุกท่านไปเรียนรู้การทำ Personal Branding จากเรื่องราวของดีเจอ๋องแอ๋งกัน หนึ่ง เป้าหมายชัดเจน ดีเจอ๋องแอ๋งมักจะพูดเสมอว่าเขาไม่ได้เป็นนักร้องนำเพราะชอบดนตรีแต่เป็นเพราะเขาชอบความรู้สึกที่ได้อยู่หน้าเวทีเขาอยากดังเขาอยากเป็นตำนานเขาอยากให้ตัวเขาเป็นที่รู้จักของผู้คนเมื่อเป้าหมายชัดแล้ววิธีการก็จะตามมา สอง แปลกไม่ซ้ำใครมีสไตล์เป็นของตัวเองการตั้งชื่อดีเจนำหน้าด้วยตัวเองทั้งที่ไม่ได้เป็นดีเจการตั้งชื่อวงว่าไปส่งกูที่บขสดูจนป๋าเต็ดเรื่องมาขึ้นบิ๊กเมาน์เทนการแจกเงินบนเวทีแสดงสดพร้อมตั้งสโลแกนวงร็อกน้องใหม่ที่ฐานะร่ำรวยซึ่งการแจกเงินในที่นี้ถือเป็นกลยุทธ์ที่ชาญฉลาดด้วยลองนึกภาพว่าถ้าดีเจอ๋องแอ๋งเอาเงิน ห้าพัน บาทไปทำงบโฆษณาจะทำอะไรได้สักเท่าไหร่แต่พอนำเงิน ห้าพัน บาทมาแจกบนเวทีคอนเสิร์ตก็กลายเป็น Talk of the Town ที่ทุกคนพูดถึงได้รับ earned media ไปโดยปริยาย สาม ทำให้คนเห็นซ้ำๆจากขำในความต่างจนแปลงร่างเป็น New Normal เสื้อรูปหน้าดีเจอ๋องแอ๋งนั้นถือเป็นงานทำ Personal Branding ที่ดีมากๆเขาคิดถึงขั้นว่าอยากให้หน้าของเขาเป็นสัญลักษณ์ที่พบเจอได้ทั่วไปเหมือนที่คนเห็นหน้าของบ๊อบมาเล่นอกจากเสื้อรูปหน้าตัวเองเวอร์ชันปกติแล้วเขายังมีการคิดต่อยอดทำเป็นหน้าตัวเองเลื่อนขึ้นลงให้มีหลายๆเวอร์ชันแล้วทำเป็นเสื้อระบบสุ่ม random คนซื้อจะไม่รู้และต้องไปลุ้นว่าจะได้ลายไหนถือเป็นลูกเล่นที่เขาใส่ไปเพื่อให้คนซื้อได้สนุกไปด้วยนอกจากทำเสื้อรูปหน้าตัวเองแล้วเขายังมีแผนการเอาหน้าตัวเองไปใส่กรอบแล้วติดไว้ที่ผนังตามผับที่เที่ยวกลางคืนทั่วไปไปจนถึงมีแผนว่าถ้ามีงบประมาณที่มากพอเขาจะซื้อป้ายบิลบอร์ดใหญ่ๆที่เห็นจากทางด่วนซื้อพื้นที่โฆษณาบนรถไฟฟ้า บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที แล้วนำหน้าตัวเองไปใส่ไว้ในนั้นด้วยซึ่งเมื่อมีคนเห็นบ่อยๆก็จะเริ่มเกิดความสงสัยว่าคนคนนี้เป็นใครแล้วเริ่มทำการหาข้อมูลถือเป็นการดึงดูดเพื่อให้คนที่ไม่รู้จักทำการค้นคว้าหาข้อมูลด้วยตัวเขาเองเพราะถ้าตัวเขาเองดังเพลงค่อยตามมาทีหลังก็ได้ สี่ รู้จักไหลไปตามกระแสแล้วแปลให้เป็นโอกาส มีช่วงหนึ่งที่มีกระแสต่อต้านดีเจอองแองจากการที่มีใครบางคนนำเสื้อของเขาไปใส่ซึ่งดีเจอองแองก็ไม่ได้ออกมาโวยวายอะไรในทางตรงกันข้ามเขากลับรู้จักจะใช้กระแสแล้วแปลให้เป็นโอกาสทำเสื้อรุ่น Limited Edition เป็นเสื้อแอนตี้ที่มีเครื่องหมายทับใบหน้าเขาเอาไว้แล้วขายให้กับคนที่อยากจะแอนตี้เสื้อเขาเรียกว่าได้ทั้งกำไรและใบหน้าเขาก็ยังปรากฏให้คนได้เห็นเพิ่มขึ้นไปอีกถือเป็นหนึ่งในการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสอย่างชาญฉลาดจริงๆและนี่คือเรื่องราวของดีเจอ๋องแอ๋งเจ้าของใบหน้าร้อยล้านวิวผู้เหมือนแจกใบปลิวให้คนทั้งประเทศดู